เสื่อโยคะแบบไหนเหมาะกับเรามากกว่ากัน เสื่อโยคะ TPE ปะทะยางพารา สิ่งที่ต่างกันนะครับก็คือ 1. TPE น้ำหนักเบาพกง่ายมาก ยางพาราครับบอกเลยโคตรหนัก 2. TPE จะหนากว่าครับ มันจะช่วย support เข่าหรือว่าก้นกบเราได้ดีกว่า อย่างตอนซันจิเล่น leg raise เงี้ย ตัวยางพาราคือเจ็บก้นกบมาก แต่ TPE คือนุ่มสบายเลย 3. TPE มันจะลื่นกว่านะ แล้วใช้ไปสักพักครับมันจะยิ่งลื่นขึ้นเรื่อยๆ แต่ยางพาราครับคือโคตรหนึบเนี่ยซันจิดึงสุดแรงแล้วมันไม่ขยับเลย และ 4 คือยางพารามันจะทนกว่าครับ ตรงที่ว่ามันไม่ค่อยยวบ แต่ถ้า TPE ใช้ไปสักพักมันก็จะเริ่มยวบลงแล้ว ส่วนข้อสุดท้ายครับ TPE ครับม้วนเก็บง่ายมาก เพราะมันเบาแล้วก็ไม่เหนียวใช่ไหมแต่ยางพาราครับคือทั้งหนักทั้งเหนียวเลยม้วนยาก สรุปถ้าให้ซันจิแนะนำนะครับใครจะซื้อไปออกกำลังกายเล่นโยคะแบบผู้เริ่มต้น ซื้อแค่ TPE ก็พอครับ อย่างตัวในคลิปก็จะเป็นของ b w e l เลยนะซันจิเพิ่งได้มาเลย ส่วนใครที่ชอบเล่นพวก HIIT หรือออกกำลังกายแบบมี movement เยอะๆนะครับที่เสี่ยงต่อการเสื่อไถลไปไถลมาซันจิก็แนะนำซื้อยางพาราดีกว่าเนาะเดี๋ยวซันจิแปะตะกร้าไว้ข้างล่างนะครับ